สวัสดีค่ะ พี่น้องผองเพื่อนที่รักทุกท่านค่ะ เมนูยามเช้า ง่ายๆ เวลาเร่งด่วนค่ะ สำหรับคนไปทำงาน สมาชิกในครอบครัวหนึ่งคนที่ต้องออกบ้านไปทำงาน ทำราชการค่ะ ผัดหมูกะหล่ำปลีค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงบ่มีหยัง มีแต่ซอสฝาเขียวอย่างเดียวค่ะ เติมน้ำหน่อยนึง คนทำจะชอบใส่ไข่ แต่คนกินจะไม่ชอบใส่ไข่ ก็สิผัดผักแบบนี้แหละพี่น้อง ผัดผักใส่หมู หมูไม่ต้องเยอะ เพราะว่ามีเมนูทอดแล้วในเช้านี้ค่ะ ผัดหมูใส่กะหล่ำปลี ง่ายๆ เมนูง่ายๆ ด่วนๆ ยามเช้า สุกแล้วค่ะพี่น้อง พร้อมกิน